ซ่อมพัดลม เชียงรายสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับเราก็ยังอยู่ในนะครับการพันลวดพัดลม 16 นิ้วนะครับวันนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 6 นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงการลงลวด นะครับในขดสตาร์ทแล้วก็ขดโช๊คนะครับหลังจาก คลิปที่แล้วนะครับเราได้ลงลวดในขด run นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงการลงลวดในขดสตาร์ทกันนะครับก็เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับ ชมเลยครับ การลงลวดก็จะเหมือนขด run นะครับทบทวนนะครับก็คืออันนี้ขด ที่1นะครับคือขดสตาร์ทเราก็จะมีอยู่4ขดเหมือนกันเลยนะครับ4ขดนะครับ ขดที่1เราก็จะลงแบบนี้เลย ขดที่2ขดที่3ขดที่4นะครับเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับวันนี้คือตามที่เราได้พูดกันครั้งที่แล้วนะครับก็คือเราเริ่มตรงนี้ก็คือขดที่1ใช่ไหมครับเราจะลงตรงคือผมคือ ถามว่าต้อง โซนนี้ต้อง ขดที่1นะครับตลอดเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเราจะเอา โซนไหนก็ได้นะครับใน4ล็อกนี้ใช่ไหมคือหรือจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นะครับ1ใช่ไหม เวลาก็เว้น2 3แล้วก็4แบบนี้ก็ได้นะครับเราก็เอาลวดลงตรงนี้แล้วก็ มาลงตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็เหลือเอาไว้เป็นขดสตาร์ทก็ได้นะครับลงแบบไหนก็ได้นะครับขอให้ ลง1เว้น2 3แล้วก็ใส่4นะครับ ลง1กับลง4ว่างั้นเถอะนะครับแต่อันนี้ผมเอาเลือกเอาฝั่งนี้นะครับก็คือ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นน็อตไงนะครับตรงนี้นะตรงนี้มันเป็นน็อตนะครับน็อตของไอ้ stator ใช่ไหมตรงนี้มันเป็นน็อตตรงนี้มันเป็นน็อตนะครับผมก็เลยเลือกลงแบบนี้นะครับก็ ดังนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับตอนนี้เราเหลือ ช่อง2กับช่อง3ใช่ไหมนะครับเราจะวนตามเข็มใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มช่อง3นะครับช่อง3นะครับเว้นไว้2ใช่ไหมแล้วก็ คือผมจะลงช่องนี้ใช่ไหมเว้นไว้2ก็1 2ดังนั้นแล้วอีกช่องหนึ่งก็คือผมจะลงช่องนี้นะครับลงช่องนี้ นะครับกับลงช่องเนี้ยนะครับลงช่อง3เนี้ย นะครับ ลงช่องนี้กับลงช่องนี้ นะครับอันนี้คือขดแรกนะ ขดแรกนะครับเดี๋ยวดูของจริงดีกว่า นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงช่องนี้ นี่ช่องนี้ นะครับช่องนี้นะครับ มันไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เนาะนะครับเอียงยังไงดี นะครับคือผมจะลงช่องนี้ กับลงช่องนี้ นี่นะครับอันนี้คือขดแรกนะครับขดแรกนะครับพอขดที่2ผมก็จะลงช่องนี้ กับลงช่องนี้ อันนี้ขดที่2พอขดที่3ผมก็จะลงช่องนี้ กับลงช่องนี้ ขดที่4ครับลงช่องนี้ แล้วก็ลงช่องนี้มันก็จะจบครบพอดีครบทุกช่องพอดีนะครับไม่งงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาลวดใส่ตรงนี้เลยนี่นะครับ2ช่องเนี้ยนะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะครับ นะครับการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ ครับอันนี้ตอนนี้ผมลง ขดที่1เรียบร้อยนะครับตรงนี้นะครับต่อไปนะครับขดที่2ผมก็จะลงช่องนี้กับช่องนี้ นะครับ ก็จะลงไขว้แบบนี้เลยนะครับ ครับผม สังเกตนะครับสายไฟก็จะวิ่งจากฝั่งนี้นะครับแล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ แล้วก็หมุนออกมาก็กลายเป็นเส้นนี้นะครับ ผมก็จะใส่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ1ด้านนะ เดี๋ยวเลยอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้เสร็จนะครับเราก็จะยัดด้วยไมล่านะครับไมล่าเราก็ตัด เป็นรูปแบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็พับใส่เลยนะครับ ตรงไหนที่ไมล่ามันแบบ มันเอียงเอียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่ไม่ค่อยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใส่ใหม่ได้นะครับหรือบางทีก็ใส่ไป2ชั้นก็ได้นะครับอย่างผมบางทีผมก็ใส่ไปไมล่า2ชั้นเลยนะครับ ใส่2แผ่นนะครับ2ชั้น ใส่ได้นะครับ ก็เพื่อจุดประสงค์ก็คือไม่ให้ลวดมันเด้งออกมานะครับจุดประสงค์ของไมล่าที่เราครอบลงไปตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเราไม่ให้ลวดมันเด้งออกมานะครับ แล้วก็กันความร้อนด้วยนะครับ บางคนเขาก็ใช้ไม้นะครับไอตัวเขี่ยนี้นะบางคนเขาก็ใช้ไม้แบบ คือเป็นไม้ไผ่นะครับ คือไม้ไผ่ ก็ทำให้มันเล็กๆนะครับแต่อันนี้ผมใช้เป็นบัตรนามบัตรเก่านะครับเป็นบัตรคล้ายๆบัตรเครดิตนะครับคือมันจะแข็งนะครับมันจะแข็งๆนะครับเป็นพลาสติกเนาะ เราก็เอามาตัดนะครับ ก็ใช้ได้ครับ แต่บางคนเขาก็ซื้อนะครับคือไอตัวเขี่ยลวดเนี่ย มันก็มีขายเหมือนกันนะครับแต่ผม ไม่เคยซื้อนะครับ เราทำเองนะครับ มันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมากมาย คือ ถ้าอะไรเราก็ซื้ออะไรเราก็ซื้อเดี๋ยวคนทำ <laughs> เพื่อนๆที่กำลังฝึกหัดนี่แบบลงทุนสูงอะเนาะนะครับ ก็อาจจะท้อแท้ไปดังนั้นแล้วเราก็ใช้สิ่งที่เรามีนะครับ ให้เป็นประโยชน์ บางอย่างไม่จำเป็นต้องซื้อครับ ทำเองเลย อ่ะอันนี้ก็เสร็จขดที่2นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปทำขดที่3กันนะครับ ขดที่2ผ่านพ้นไป ต่อไปขดที่3นะครับ ขดที่3ก็จะเป็น แบบนี้นะครับเราใส่แบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้มันไขว้ใช่ไหมทีนี้ไม่ไขว้ละนะครับก็สายลง ฝั่งนี้เลยนะครับฝั่งที่ติดกับขด2เลยนะครับสายลงฝั่งนี้แล้วออกอีกด้านหนึ่งนะครับขดที่3นะครับ ขดที่3ก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขดที่3ใส่ตรงนี้นะครับช่องนี้นะ ขดที่3นะครับผมจะใส่ช่องนี้นะครับ2ช่องนี้นะครับ ครับหลังจากที่ก็ต่อไปนะครับก็ เป็นขดสุดท้ายนะครับของ ขดสตาร์ทนะครับขดที่4นะครับก็เราจะใส่แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับสายนะครับสายจะวนออกแล้วก็เข้าฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ออกฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ ขดที่4นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ขดที่4เรียบร้อยนะครับทั้งหมดนะครับที่เราใส่ไปก็มีทั้งหมดอยู่8ขดนะครับก็มีขดลันนะครับมีขดลันนะครับขดลันก็มี1นะครับ2 3 4นะครับแล้วก็ขดสตาร์ทก็มี1 2 3 4ตอนนี้เราใส่ครบหมดเรียบร้อยนะครับทั้งหมด16กล้องนะครับ ก็คือ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะต้องต่อหัวสายนะครับ ก็ การต่อสายก็ตามที่ผมเคยศึกษากับทุกท่านนะครับก็คือเป็นวงจรแบบนี้นะครับก็ไม่น่าจะยากนะครับหลังจากนั้นเราก็ ทำการวัดไฟเสร็จแล้วก็ เคลือบด้วยน้ำยานะครับ ก็เป็นอันจบนะครับไม่มีอะไรนะครับ ครับผม ส่วนขั้นตอนการประกอบต่างๆอันนั้นผมคงไม่สอนแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันไม่ยากนะครับ เรา ขอให้เราพันเป็นนะครับพันเป็น แล้วก็สามารถที่จะต่อหัวสายเป็นนะครับหัวสายเราไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับถ้าหากว่าเราลืมใช่ไหมเราก็เขียนจดเอาไว้นะครับเขียนจดเอาไว้ก็ได้นะครับต่อเราก็ใช้แค่เพียงบัตรกีเท่านั้นเองนะครับครับผมยังไงก็ถ้าหากว่าคลิปนี้นะครับคิดว่ามีประโยชน์ต่อท่านนะครับก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ